สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องปนัดดานะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการใช้ Google ขั้นสูงนะคะในการหาข้อมูลต่างๆที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่ Google Chrome นะคะ แล้วก็ เข้าค้นหา Google ได้เลยค่ะ ว่าเราสนใจในเรื่องของอะไรนะคะ สมมุติวันนี้นะคะเราจะหาในเรื่องของสุขภาพนะคะ เราก็พิมพ์คำว่าสุขภาพแล้วก็กด Enter เลยค่ะ แล้วก็เราก็จะเห็นในส่วนของการตั้งค่าตรงนี้นะคะ ให้เราคลิกเข้าไปค่ะ แล้วเลือก ตัวนี้ค่ะ คลิก ตัวนี้นะคะเราก็มันก็จะโชว์หน้านี้ให้เรานะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็คือ เรื่องที่เราจะค้นหานะคะ ก็เราก็พิมพ์ลงไปตัวนี้ ส่วนประเภทไฟล์นะคะ เราจะเลือกเป็นไฟล์ PDF หรือว่าไฟล์ PowerPoint ไฟล์ Word ธรรมดานะคะ เราสามารถเลือกได้หมดนะคะ ว่าเราจะต้องการค้นหาให้มันออกมาเป็นไฟล์อะไรนะคะ สมมุติว่าเราจะเลือกไฟล์ PDF นะคะ แล้วก็คลิกที่ PDF แล้วก็คลิกคำว่าการค้นหาขั้นสูงได้เลยค่ะ นี่นะคะสังเกตว่าตรงนี้นะคะก็จะเป็นไฟล์ PDF ทั้งหมดนะคะ ที่มันค้นหาให้เรานะคะ เราคลิกเข้าไปค่ะ เดี๋ยวรอมันดาวน์โหลดสักครู่นะคะ โอเคมาแล้วค่ะ มันก็จะเป็นไฟล์ PDF แบบนี้ทั้งหมดนะคะ โอเค เดี๋ยวเราลอง ค้นหาด้วย ไฟล์ PowerPoint ดูนะคะ มาตรงที่ประเภทไฟล์นะคะ เลือกPowerPoint ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดค้นหาขั้นสูงได้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะสังเกตว่าตัวนี้นะคะก็จะออกมาเป็น PowerPoint ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคลิกดูสักอัน ตรงนี้ก็ได้ มันก็จะดาวน์โหลด ลงมาเป็นไฟล์ PowerPoint ให้เรานะคะ เดี๋ยวเรามันดาวน์โหลดสักครู่นะคะ โอเค มันก็จะขึ้นมาเป็น ไฟล์ PowerPoint แบบนี้ให้เรานะคะ โอเค ง่ายมากเลยนะคะ มันสามารถที่จะ ให้เราเลือกได้ว่างานที่เราค้นหาเราต้องการออกมาในรูปแบบของไฟล์ไหนนะคะ แล้วก็ ง่ายต่อการที่จะ เก็บรวบรวมงานนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ